สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่านนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูมาตามทองคำทองคำดีดนะดีดดีดมากเลย ก็ <coughs> มีสถานการณ์นะครับรัสเซียรัสเซีย รัสเซียประชิดชายแดนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับ กลัวเงินเฟ้อ แอดยังมองยังมอง sell นะครับ ยังมองหน้า sell เหมือนเดิม ไม่ถึงพันเจ็ดต้นๆจะไม่จะไม่จะไม่ long นะครับ จะไม่ buy ทองคำ จะลงอ่ายังมองมุมเดิมว่า ทองคำเนี่ย มันจะลงหนักๆหนึ่งรอบนะครับ แล้วค่อยขึ้น เนี่ยทรงตรงนี้นะครับ wave แรกอ่า segment แรกยกสูงเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดลิ่มนะครับ diagonal <coughs> เนี่ยทรงนี้ เอ๊ะหรือมันเป็นเทรน แต่มันไม่เหมือนเทรนนะครับ <coughs> ดูมุมนี้เป็นเทรนอยู่ แต่เนี่ยมันมันบีบอะ <coughs> นะครับ ขึ้นได้อีกไม่เยอะแล้วทอง แต่ตรงนี้ฟอร์มมันเป็น อาจจะมีขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ ลงมานะครับ อืม อืม หรือจะไปห้าศูนย์ <laughs> อืม แต่ยังมอง sell มอง sell ขึ้นมาแถวนี้ก็ยังต้อง sell นะครับ ตรงนี้ก็จะ sell จะ sell ต่อ จะ sell จนกว่าจะลงนะครับ ทอง เพราะว่ามองว่ายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวพอมีข่าวดอกเบี้ยเดี๋ยวก็ลงเหมือนกันนะครับ ทอง ลงหมดนะครับ ไม่น่าจะถึงขนาดนี้หรอก ไม่น่าจะถึงกองนี้ หกสามนะครับ จุดยอมแพ้ ถ้าถึงหกสามนี่คือยอมทุกอย่างนะครับ ยอมแล้วก็ จะให้ buy ไหมไม่ buy นะครับ ยอมคือยอมหยุดพักกินกาแฟเฉยๆ แล้วก็รอ sell อีกรอบนะครับ ยังยังจะตาม sell ทองนะครับ ยังไงก็ต้องลงไปโน่นพันเจ็ดต้นๆนะครับ ทองคำ อืมสำหรับคลิปนี้นะครับ ว่าจะมาอัพไอ้ แซด เอ็ม ที ให้ แซด เอ็ม ที เขาปิดกระดานจนถึงแปดโมงเดี๋ยวแปดโมงแอดมีประชุมไม่ไม่ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เลย มาดูทองคำให้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะ มาตามทองทอง ทองคือมีอยู่สองซีนหนึ่งเด้งขึ้นอีกนิดนึงแล้วลงสองลงจากตรงนี้เลยนะครับหนึ่งแปดสี่สองนะครับอืม ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ วิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ